สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ครับ บ่าวหน่องจะมาเว้าความฝันปู่วัดป่าครับผม งวดที่แล้ว ที่เพิ่นฝันว่าผีคนท้องมาบอกเลขนั่น เลขยังบ่เข้าครับ เพิ่นก็บอกว่าก็บ่เป็นหยัง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บัดนี้เพิ่น แต่ว่าปู่ลาวก็สวดมนต์แผ่อุทิศส่วนกุศลให้เพิ่นแล้ว ปู่ลาวบอกนะ ลาวบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติดอกบ่าว เรื่องแบบนี้ปู่เจอประจำ แต่ว่าเรื่องเลขนั่นสิเข้าหรือบ่เข้า อันนี้มันก็บ่แปลก แต่ว่าท่านปู่ฝันปู่ก็จะมาเว้าสู่ฟัง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ พอบัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอกปู่ อันเลขมันก็มีเข้ามีออกแล้วว่าซั่น ลาวก็ว่าอย่าว่ากันเด้อ ลาวว่า โอ๊ย บ่ว่าดอกปู่ อันบัดมื้อถืกมันก็ถืก บัดมื้อบ่ถืกมันก็เป็นเรื่องปกติ บ่าวหน่องบอกเพิ่นซี้นะ อันนี้ปู่เพิ่นก็บ่อยู่ล่ะครับ เพิ่นไปไอ้ไสล่ะ บ่าวหน่องก็บ่ได้ถามเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นสิบอกว่าเพิ่นสิไปต่างจังหวัด เพิ่นสิไปต่างจังหวัดหลายมื้อ เพิ่นว่า เผลอๆ ก็พุ้นละ เดือนหน้าพุ้นลาวจั่งสิมา ลาวก็เลย บัดนี้ลาวฝัน ลาวก็เลยมาเว้าสู่ฟังก่อนสิไปเดินทาง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บ่าวหน่องก็เลยว่า ฝันว่าจั่งใดล่ะปู่ ปู่ฝันเห็นอันเจ้าติบ่าวหน่อง เพิ่นว่า ปู่ฝันเห็นเจ้าติ ฝันเห็นแนวใดว่าซั่น แล้วเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าปู่สิไปไสสักอย่างนี่ล่ะ ไปเหมือนวัดในป่า แต่ว่าปู่บ่มีรถไป ปู่ก็เลยให้เจ้านั่นไปส่ง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ปู่ก็เลยให้เจ้าไปส่ง บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยถามว่า ขี่รถคันใดล่ะปู่ ขี่มอไซค์หรือขี่รถยนต์ ขี่รถยนต์ เพิ่นว่า อันขี่รถยนต์ติไป เพิ่นว่า บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า อันรถยนต์คันใดล่ะปู่ ก็รถอันเก๋งน้อยเจ้านั่นละ เพิ่นว่า ให้ไปส่ง แต่ว่าทางมันค่อนข้างจะลำบาก เพิ่นว่า ทางมันค่อนข้างจะลำบาก ปู่ก็บอกเจ้าอยู่แล้วว่า มันสิไปได้บ่ล่ะ ว่าซั่น ทางมันลำบากเด้บ่าว เพิ่นก็เลยว่า บัดนี้แต่เจ้าก็ว่า มันไปได้ มันไปได้ดอกอยู่ ไปได้อยู่ดอก ว่าซั่น เพิ่นก็ว่า เอาไปก็ไป ไปส่งปู่แหน่ซั่น พอบัดขี่รถไปได้สักพัก เพิ่นก็เลยชี้ทางเข้าไปวัดในป่าน่ะ เพิ่นก็เลยชี้เข้าไป เพิ่นว่า นี่ละบ่าว เข้าทางนี้ละ ตอนแรกเห็นทาง เอ๊ะ มันสิเข้าไปได้บ่ฮึ มันคือมีแต่หลุม มีแต่ทางอันนี้แท้ว่าซั่น บัดนี้ปู่ลาวก็เลยว่า จอดนี่ก็ได้ดอกบ่าว เดี๋ยวอันหลวงปู่สิย่างเข้าไปดอกว่าซั่น บ่าวหน่องก็เลยถามว่าย่างอีกไกลบ่ล่ะปู่ ไกลอยู่แล้ว ย่าง คันย่างเข้าไปก็พุ้นละเคิ่งมื้อพุ้นติจั่งสิฮอด เพิ่นว่าจั่งซี้ บ่าวหน่องว่า ห้วย มันก็ไกลเติบตั๊วล่ะว่าซั่น เคิ่งมื้อว่าซั่น มันสิบอกอันเกือบพอ 50 โลพุ้นบ่ว่าซั่น ก็พุ้นติ เพิ่นว่า บ่าวหน่องก็เลยว่า เอาจั่งซี้ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิขี่รถเข้าไปส่ง มันบ่ยากลำบากดอกปู่ บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยยกมือใส่หัวเพิ่นว่า บ่าวหน่องก็เลย เพิ่นก็บอกว่า บ่าวหน่องหั้นยกมือใส่หัวบอกว่า ทางให้ไปนั่น ให้มันไปได้ดีว่าซั่น จากทางขรุขระขรุขระ เพิ่นว่า ทางนี้เรียบเสมอเลย เพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็ว่าบ่าวหน่องก็ขับรถเข้าไป เพิ่นเว้านั่นว่าขับรถเคิ่งมื้อ โอ้ คันย่างนี่เคิ่งมื้อ แต่ว่าขับรถเข้าไปนั่นแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็ถึง มันสิเป็นวัดใหญ่ อยู่ในกลางป่าเด้ วัดใหญ่กลางป่า บัดนี้สิมีพระพุทธรูปใหญ่ เพิ่นว่า มีพระพุทธรูปใหญ่อยู่ในป่า เพิ่นว่า เอ้า จอดนี่ละบ่าว ว่าซั่น พอบัดนี้ พอจอดแล้วปุ๊บ ปู่ก็เลยบอกให้เจ้าเมือ ปู่ก็เลยตื่น ตื่นขึ้นมาตี 3 กว่าเกือบตี 4 เพิ่นว่า ตื่นมาปู่ก็ลุกมาทำวัตรเตรียมของที่จะเดินทาง เพิ่นว่าซี้ เพิ่นว่า เอ้า ฝันแปลกๆ เว้ย เพิ่นว่า บ่าวหน่องก็เลยว่า แล้วปู่ อัน นั่งรถคันขาวบ่ เพิ่นว่า นั่งรถคันขาวล่ะ แต่ว่าแปลก ทะเบียนรถเจ้านั่น มันผัดบ่แม่นอันซุมื้อนี้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็เลยว่า บ่แม่นอันซุมื้อนี้ หมายถึงจั่งใดว่าซั่น มันบ่แม่น เพิ่นว่ามันบ่แม่นหมายเลขทะเบียนอันนี้ มันเป็นหมายเลขทะเบียนอันเก่าเจ้า เพิ่นว่า แต่ว่ารถเจ้า มันเป็นจั่งใดล่ะ เพิ่นว่า มันบ่แม่นทะเบียนเลขตัวนี้ บ่าวหน่องเลยว่า มันเป็นทะเบียนเลขตัวใดปู่ เลขตัวเก่าที่ว่าเอามาเทื่อแรกนั่นบ่ แม่น เพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยถามอายุบ่าวหน่อง บ่าวหน่องจักปีล่ะ เพิ่นว่า บ่าวหน่องก็ 44 ปี 44 ไอ้นี่ล่ะ ว่าซั่น บ่าวหน่องก็เกิด พ.ศ. 2522 ว่าซั่น อายุ 44 ปี เพิ่นถามนะ เพิ่นถามอายุบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ว่า บ่าวหน่อง 44 ปี บัดนี้ลาวก็ว่า แล้วทะเบียนรถอันเก่าเจ้าอิหยัง ทะเบียนรถอันเก่าบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็จำบ่ได้คือกันบัดนี้ มัน 1248 หรือ 1284 นี่ล่ะ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอาใส่แปลเลขให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นเลยว่า เลข บ่แม่นสิมาบอกเลขอีกบ่ฮึ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บ่แม่นสิถืกเลขอีกบ่ฮึ บ่าวหน่องว่า บ่ฮู้แล้วปู่ ว่าซั่น มันเป็นความฝันปู่เด้ บ่เป็นความฝันผม ว่าซั่น ลาวก็ว่าลองซื้อเบิ่งไว้แหน่เด้อ ลาวว่า ซื้อทั้งอายุบ่าวหน่องนั่นล่ะ ซื้อทั้งอายุบ่าวหน่อง แล้วก็ซื้อทั้งอันทะเบียนรถนั่นล่ะ ซื้อไว้แหน่ เพิ่นว่า ลองซื้อติดๆ ไว้แหน่ บ่าวหน่องก็เลยว่า ได้ปู่ ลองเบิ่งเด้อ เพิ่นว่า เผื่อมันมาดอก เพิ่นว่า ก็ลองซื้อเบิ่ง เพิ่นว่า ซื้อทะเบียนรถเจ้านั่นล่ะ แต่ว่าเป็นทะเบียนรถอันเก่า เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เปลี่ยนทะเบียนรถอันเก่า แล้วก็ซื้ออายุเจ้าของไว้นำแหน่ล่ะ เพิ่นว่า ก็เลยว่าได้ครับ บ่าวหน่องก็เลยว่า เอ้า เดี๋ยวสิลองซื้อนำปู่เบิ่งเด้อ ว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นบ่าวหน่อง บ่าวหน่องไปส่งเพิ่นไปวัดในป่า เพิ่นว่า เออ ฝันแปลกๆ เพิ่นว่า เอ้า ลองเอา เพิ่นว่าลองพิจารณาเอาดอก จักสิแม่นบ่แม่นดอก ลาวว่า แต่ว่าหังฝันก็เลยเว้า แต่ว่าท่านปู่บ่ยุ่ง งวดหน้า ท่านปู่บ่ทันมา เดี๋ยวปู่สิให้เลขอีกเด้อ แต่ว่าถ้าปู่บ่มาง่ายกะพู้นละ บัดมาพู้นละ ว่าซั่น จั่งสิอันให้เลข ว่าซั่น เพราะว่าปู่ก็มีโทรศัพท์ มีเครื่องเก่าๆ ดอก ว่าซั่น ก็เลยว่า เอา บ่เป็นหยังดอกปู่ เดี๋ยวคันว่างปู่ก็จั่งโทรมาหาผมก็ได้ คันสิเอาเลขให้นั่น เพราะว่าเพิ่นอาจสิบ่ว่าง หรือเพิ่นสิไปไสนี่ล่ะ เพิ่นก็บ่ได้บอกนะ เพิ่นว่าสิตั้งใจไปแต่โดนล่ะ บ่าวหน่องย้านเพิ่นข้ามไปพุ้นติ ฝั่งเพื่อนบ้านพุ้นติ อาจสิไปปฏิบัติธรรมหรืออิหยังเพิ่นสักอย่างล่ะ จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เลขปู่วัดป่าครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นบ่าวหน่อง เพิ่นว่า เอา ลองพิจารณาเบิ่ง งวดวันที่ 30 ธันวา 66 ครับผม เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนา มีเงินใช้จ่ายบ่ขาดมือ เฮ็ดอิหยังก็ให้ประสบความสำเร็จทุกๆ ด้าน ก็ขอให้ทุกคนรับโชคไปด้วยกัน ทุกปี ตลอดปีและตลอดไป สวัสดีครับ